สวัสดีครับทุกคนครับผม รันวิธีพาสุขนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมา จะมาเก็บเอา เอ่อ ต้นธูปฤาษีนะครับผม อยากจะกิน แกงต้นธูปฤาษีนะครับก็เลยจะ ลงมาเก็บก่อนนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินลงมา ข้างล่าง แต่ว่ามันจะเป็นโซนนี้มันจะเป็นคลอง แต่ฝนตกยังไม่เยอะน้ำยังไม่ท่วมนะครับเราก็ยังมาได้อยู่ ทุกคนเราถึงละ นี่ เราก็จะเอาแต่ต้นธูปฤาษีเนี่ยนะครับ แบบนี้แหละของเรา นี่เนาะ ถอนไว้ นี่นะครับ แบบนี้ อืม นี่ครับผมเอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแกะเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาต้นที่เขายังไม่ออกดอกนะทุกคนถ้าต้นไหนที่เขาออกดอกแล้วแกนกลางของลำต้นเขาจะแก่แล้วนะครับฉะนั้น ไอ้ต้นที่ออกดอกแล้วเอาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันกินไม่ได้มันแข็งนะครับผมแล้วก็จะเอาต้น อ่อนๆนะครับที่กำลังโตเป็นหนุ่มแบบนี้ อู้เสียดายหักอันนี้หักไปแล้วนะครับ นี่แบบนี้อ่อนๆแบบนี้นะครับ อร่อยมากนะทุกคนผมจะบอก เขาก็จะกรอบๆเหมือนสายบัวแหละครับ สไตล์เดียวกับสายบัวสามารถทานดิบได้นะ ทานกับส้มตำนะครับผมทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ผัดน้ำมันหอยก็ได้นะครับผม เอาลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาใส่เอาใส่แกงเลียง แกงอ่อมก็ได้นะครับผม ใครไม่เคยกินลองกินดูได้นะอันนี้คือกินได้จริงๆนะครับผมจะบอกให้ นี่ครับนี่นะครับทุกคนเราก็ได้พอสมควรแล้วแหละนี่ นะได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับได้สำหรับมื้อหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็พอละ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ไปแกะต่อที่บ้านนะครับเดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านนะครับไปโกโก้ มาครับเรามาเริ่มลงมือทำเมนูวันนี้เลยนะครับผมผมจะทำเป็นแกงอ่อมไก่ใส่กับยอดอ่อนธูปฤาษีที่เราไปหามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะมาผัดพริกแกงที่ผมโขลกขึ้นมาเองนะครับผมกับไก่นะครับผมผัดไปรวนไปให้ไก่ค่อนข้างสุกไประดับหนึ่งก่อนนะครับผม ผมจะคั่วใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับผมเป็นไฟ อ่อนมากลางนะครับเพื่อให้มี ความหอมแล้วก็มีกลิ่นเหมือนไม่ไหม้นะครับมีความไม่ไหม้ติดกระทะนิดหน่อยนะครับผมหรือว่าใครจะใช้เป็นหม้อก็ให้มีแบบ ไม่ไหม้ติดหม้อนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ได้ไหม้ดำนะทุกคนเอาไหม้แบบกำลังหอมๆนะครับเพราะเวลาทำกับข้าวหรือว่าเวลาเราเติมพวกน้ำลงไปเนี่ยครับผมมันจะทำให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ไก่เราได้ที่แล้วนะครับผมก็จะมาใส่น้ำใบยะนางนะครับผม น้ำใบยะใบยะนางนี้เพิ่งปั่นเสร็จนะครับผมผมจะไม่ได้ใช้คั้นนะครับผมจะใช้เครื่องปั่นปั่นเอานะครับ ใส่ลงไปตามปริมาณความเหมาะสมที่พอดีนะครับทุกคน และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่พริกแกงส่วนที่เหลืออีกนิดนึงนะครับแล้วก็พริกแกงส่วนนี้ก็จะมีข้าวเบืออยู่ด้วยนะครับผมข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เราเอาข้าวสารเหนียวนะครับที่เราเอาแช่น้ำไว้นะครับผมแล้วก็เอามาโขลกนะครับให้มันเป็นข้าวเบือเพื่อที่จะให้น้ำแกงหรือว่าน้ำแกงอ่อมของเราเนี่ยครับผมมันข้นมันหนืดขึ้นแล้วก็เพิ่มความอร่อยให้มากขึ้นด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เป็นข้าวเบือบางคนก็อาจจะใช้เป็นพวกแป้งมันก็ได้นะครับผมหรือว่าแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบแป้งนะครับผมผมก็ใช้เป็นข้าวเหนียวอร่อยกว่านะครับ ใส่แบบนี้นะครับแล้วก็คนไปกับน้ำร้อนๆแบบนี้ก็จะเริ่มเหนียวเริ่มหนืดเริ่มข้นขึ้นนะครับเริ่มน่ารับประทานมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ยอดอ่อนธูปฤาษีที่เราแกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับล้างแล้วนะครับผมลงไปนะครับ ยอดอ่อนต้นธูปฤาษีนี้เขาจะมีรสชาติออกจืดๆนะทุกคนนะคือไม่ต้องไปทำให้สุกก่อนก็ได้นะครับสามารถล้างแล้วก็เอามาเป็นประกอบอาหารได้เลยนะครับหรือใครจะทานสดๆกับน้ำพริกกับส้มตำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมว่าการทำเมนูอ่อมแบบนี้ใส่ไก่หรือว่าใส่หมูแบบนี้นะครับรสชาติเขาจะดีกว่าแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ และนอกจากที่ผมจะใส่ยอดอ่อนของธูปฤาษีในวันนี้ผมก็จะใส่บวบหอมลงไปด้วยนะครับนิดนึงนะครับผม เพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับเพื่อเพิ่มผักให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีใบแมงลักด้วยนะแล้วก็จะมีลูกโดดด้วยเดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังนะครับ เริ่มปรุงรสกันเลยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เมนูนี้ก็คือปลาร้านะครับ และก็เราก็จะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมความหอมด้วยใบแมงลักแล้วก็เริ่มเพิ่มความจัดจ้านด้วยลูกโดดด้วยนะครับผมลูกโดดวันนี้ก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูอ่อนหน่อยนะครับ หาได้ตามสวนที่เราปลูกนี่แหละครับผมที่ผมปลูกไว้นี่แหละใบแมงลัก พริกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมรสชาตินะครับขาดเหลือสิ่งไหนก็เติมเข้าไปได้เลยนะครับผมในส่วนของเครื่องปรุงที่จะใช้ก็จะมี น้ำปลาร้านะครับน้ำปลานะครับใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ได้หรือใครจะใส่ติดหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึงได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ความหวานจากบวบหวานนะครับจากยอด ต้นธูปฤาษีแล้วก็จากเนื้อไก่เขาจะมีความหวานความนัวออกมาอยู่แล้วนะครับสำหรับใครคิดว่าขาดรสชาติไหนก็สามารถเติมได้เลยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากได้รสชาติที่ถูกใจถูกปากเราแล้วนะครับก็ปล่อยให้เดือดสักครู่หนึ่งแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับต้นธูปฤาษีนี้ทานได้จริงๆนะครับ ทานได้ผมทานมาหลายครั้งแล้วอร่อยแน่นอนนะครับ